ไป อย่าเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย แล้วเรา
รอครบไปแล้วดูฟอเรนดิ
แมวแล้ว แมว
เฮ็ดแม่ดูมันไหลเหรอ อืมโดนดิมึงตายเอา เฮ็ดแม่ เอา เอาเอาเอาหมดเฮียหมด
ก็เรื่องของมึงแล้วมึงบอก
ก็สวัสดีครับอยู่กับผมหนุ่มนายชายโสดอายุยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ก็ฟาริโน offlane เจอกับแพนด้าเนาะเกมนี้ก็แชทโลกครับผมสุ่มแชทโลกหน่อยก็แล้วกันไม่มีคลิปจะลงกันเนี่ย
ไอพี พลา
ผมต้มอะไรอ่ะไอ้สัส
<laughs> นะครับผมเออถ้าแต้มเสียนะช่างมันไปเก็บใหม่นะครับผม
ไม่กูปวดห้องมาเสียพี่แอม
ก็แชทโลกหน่อยก็แล้วกันนะครับผม มาเขามาสี่คนนะ พอดีเขาขาดหนึ่งเขาต้องแชร์เราอยู่แล้วเขาก็ผู้โชคดีนะครับผม <laughs> โชคร้ายหรือเปล่าวะ
ต้องกลับบ้านอยู่
<laughs> นะครับผม มาเดี๋ยวแกนี่พี่แบกเองน้องอันนี้แพนด้าจะผูกมิตรกับพี่เหรอหืม
เฮ้ยมันเข้านี้
ไส้สือกระเป๋าเราอะส่งติ๊กเกอร์เนี่ย อันนี้ เราไม่ผูกมิตรด้วยหรอกเกมนี้เราจะเอาดาวนะครับผมเราจะเอาแต้มเราทำเล่นไม่ได้นะครับผม ต้องกลับมาแพนด้าจังหวะเนี้ยอ้าวสวยอย่างนี้โดนเลยครับโอ้
เฮ้ยแม่นานจังอ่ะ
เฮ้ยไปก่อน
รอด้วยกลางกลางกูเว้ย
ไหลวะเนี่ย ปาออโต้ใครคิดว่าพี่บ้างนะครับผม
เฮ้ยลิสลิสเฮ้ย
มันหลอนๆนะ
เยเยเยยังมียังมี
บางคนบอกหยานเบนไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้นนะพี่ฟอเรนอ่ะโอ้โห
ป่าแล้วเดี๋ยว
late game มึง
ตัด
เชื่อพี่เหอะโดนโดนยังไงอ่ะโดนหนักเหมือนกันอ่ะหืมหืมมันก็โดนหนักเหมือนกันอ่ะเอาโดนไม่กลับโดนเฮ้สัตว์
ไม่เอาเลย
ตอบเรา
โอ้ย
ยังไง
ไอ้เหี้ยมันเล่นบนว่ะ
โดนเหมือนกันอ่ะโดนบนอ่ะ ไม่รอดว่ะไอ้เหี้ย
ลาก่อน
โธ่
มันดักเราเหมือนกันเนี่ย
เว้ยเออมันเอาลาวิวมาดีกว่า
พี่เอา dark ให้น้อง
ลาวิวกับมีน่าเจ๋งดี
บางคนบอกพี่ไม่ได้แพ้ทางขนาดนั้นใช่ครับต้นเกมหยานฟอเรนสู้หยานไม่ได้หรอก
โอ้ยมันเอาดาร์กให้ได้เว้ย
เฮ้ยต้นเกมมันสู้ฟอเรนไม่ได้หรอกนะครับผม อืม late game อะฟอเรนมันสู้ไม่ได้เชื่อพี่เหอะไม่ต้องเฉียง
มาแล้ว
นะไอสัตว์กูเจอมากับตัวละ
เฮ้ยตกเครื่องตกเครื่องเว้ย
กูจะตาย
มึงเจอหยานกิงกองหรือเปล่านะครับผมพี่เจอหยานแข็งแกร่ง
ไม่ได้เป็นมังกร
อะไรนะชื่อเขาอะไรอาร์
มาแล้ว
เก้ายู นะถ้าจำไม่ผิดนะ พี่โดนเขาตบมาเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมันรั่วโว้เรียบร้อยนอนเงา
มันสู้ไม่ได้จริงๆอ่ะตัวมันสู้ไม่ได้นะครับผม
ตายเหอะ
บอกก็ไปเถียงอีกหลังแหวนให้พวกมึงเนี่ย
เร็ว
ฟอเรสมาปิดหลังเดี๋ยว
<laughs> เฮ้ยพี่มาแล้วน้อง
เคลียร์บอลให้เพื่อน
พี่มาแล้วน้อง
ฟลิมาฟลิมาฟลิมา
โดน ยับมุมเข้าไปจังหวะเนี้ยยังไงกิ๊กแหนกเพื่อนมึงจะไปไหนหืมหืม
งาม
หืม
คนทีมเลี้ยงชนะอยู่ไม่ต้องกลัว
อยู่ไหน โอ้ปลาติดซาต้าปะโต
อ่าเหี้ย
จบจัดเลย
อุ้ยโดนโดนด้วงแต่ว่า
ไม่แพ้หรอก
แพนด้าไปไหนวะ
เงิน
เราฆ่าล้มได้แม่งจบเลยเหี้ย
ดีเอามือไวกดตีก่อนกดก่อนได้เปรียบอ่ะกดก่อนได้เปรียบยัดมุมอ่ะ
โอ้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไม่ยิงแล้วกัน
ยัดมุมอ่ะเดี๋ยวด้ามึงเหลืออีกวินึงกูดาวไม่ทันนะครับผม ไม่งั้นด้าได้ไปเฝ้ากิ๊กแหนกแน่
ไปได้เว้ย เหมือนมันไม่ลงมา
กิ๊กแหนกไปก่อนนะเมื่อกี้เนี่ย
เฮียรับ
เออ
เอาเฮียไอสัตว์อ่าตาย
ใช่เป็นล้ำที่มีหน้าไม่หมุนไม่ตาย
วัดความนิ่งก็เปล่า จะวัดความนิ่งกับพี่เปล่าไอ้น้อง
ไหวเลย
วัดเปล่า
มีหน้าไม่ตายเลยเพื่อนตายแทน
กำลังลงไป
ใครนิ่งกว่ากันน้อง
ตายเลยยัน
โอ้โธไม่กล้าวัดดีกว่าเราอะเปิด
เคลียร์กลางแล้ว
เอ้ยมันอยู่ในป่า
พี่ก่อน
ฆ่ามันเลยเร็ว เออนั่นแหละ
พี่ขอนะ มาไอโปเกมอนเนี่ยไอตัวเนี้ย โอ้โหมึงใช้อันตีเลยเหรอ โดนอะโดนหนักเหมือนกันอะ ไม่เอาดีกว่านะครับผม เดี๋ยวกูตาย นะพอเล่นแผ่นนี้ยิ่งมากมากนะครับผมขอเวลาแป๊บกลับมาดีกว่านะไม่เสียงไม่ไม่เสียงนะครับผมหิวกิ๊กแหนกไปทีนึงละ
ไม่เป็นไรหาเงินกันหาเงินกัน
ฟอเรนไม่โดนกดอยู่แล้วแม่งเอามังกรนั่นด้วย
ยากกับพี่โดนกดไอ้น้องถ้าจะกดพี่ต้องมาทั้งหมู่บ้านน่ะจริงๆโธ่พูดจะหาว่าคุย <laughs> คุยเลยกันแล้วกันมาโธ่
เพื่อนใจเย็นไม่เป็นไรปล่อยไปเลยก็ได้ โอ้
อาหารเนี่ยอืมดักพี่อะน้องยาก
เออไปไป
ไม่เล่นดีกว่าวะเสียว
ไม่ตายทีเฮียตายเออแค่นั้นแหละตายด้วย โอ้แล้วป้อมตีอู้ อะไรวะ
เอออะไรวะสับเลยเพื่อนไหม
ตาย
กูเองกูเอง
ถอยมาตัวโลกเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่างกูเอง เอากินแหนกเพื่อนยังไงอ่ะเอาปะล่ะเอาเอามาเลยโดดโดดมึงโดดมันดิ
เอ้ยมันลอยพุ่งเลยวะ
โถ
ผมก็ไม่กล้าเว้ยเออสวยสวย ว่าเอาเป็นงานจัด
ใช่ไหมเอาเป็นงานจัดใช่ไหมถ้าเองรู้จากประวัติพี่นะเองต้องไปดูประวัติพี่ก่อน ถ้าเองรู้เองจะหนาวเถอะ
เออสลับกัน
พี่ส่งน้ำแข็งมาก่อนในน้อง <laughs> ขนลุกเลยมึงอ่ะแข็งนะมึงอ่ะ เถอะ อุ้ย อ่านกบินไปละ
ไป
เอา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 เช็คพุ่ม
อุดล้ำเองไอ้เหี้ย
เช็คพุ่มฮี
โอ
มันเข้ามุมดอกมัน
้
มันเก็บยากนะครับผม จังหวะที่มันเข้ามุมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อาซาต้ากลับไปละเดี๋ยวแพนด้า
อือหือนี่แม่งบิงไปฝั่ง
แพนด้าเจอกับฟ้าเปล่าแพท
แม่งบิงถูกทางจานนั้นล่วง
<coughs> มีนามาแล้วเอาต้องมาแล้วไอ้ไม่นั้นอยู่ไม่ได้จริงเจอมีนา
เล่มเพื่อนได้ตัดเลือดแล้ว
ไม่น่าเดินหลุดเลยแพนด้ามันเห็นแล้วเนี่ย เราต้องอย่าไปกลัวนะครับผม เราเล่นกลัวมันจะรับไม่ออกจริงๆ
โอ้ยโอ้ยเฮีย โอ้โอเคสวยกูมีเกาะ อ๋อ
เอ้ยนี่ขึ้นไปแล้วตาต้า
โอ้รวบสามอีกแล้ว
โอ้ตายหมดเลย
ตาย
ที่โตตายแล้วเจ็ดแม่
ไอ้สามตัวเลยจาน
จะจามว่ะ <coughs> อย่าอย่าจามลูกใครนินทากูวะเนี่ย
เจ็บร้อยกูเสียป้อมอีก
เนียนไงดูความเนียนนะครับผม เฮ้ย เชี่ยซิลโซโล่แพนด้าว่ะโคตรเอา เอามาเนี่ยเอามาเนี่ยไอเนี่ย
อะไรมา
อืม auto ยัดเข้าไปไปไหนเพื่อน สวยเพื่อน เออมันบินนั่นน่ะซิลเพื่อน กูเองกูเองกูขอกูขอ นอกเลยจะน้อง
เอ้ยไอ้เหี้ย
อ่ะ ตายไม่น่าปะโถ กูกำลังกูชมอยู่เลยเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย <laughs> ตายแทง ปะโถ
สวยเพื่อน
ไม่กล้าเข้าเว็บนะครับผมกลัวไอ้ด้าโผล่มากองทัพตายนะครับผม
เฮ้ยเหี้ยตามยังสวย
<laughs> กระโดดมาหายเลย
ไม่ยอมมันมันลำสวย
ใครจะถามพี่นะพลังแฝงอะไรพี่ item อะไรพี่ rune อะไรพี่แหกตาดูเนี่ยพี่ใส่ไว้ให้หมดแล้วไอสัตว์นะมึงดูคลิปพี่ให้จบก่อนแล้วมึงค่อยถามนะครับผมโทรศัพท์รุ่นอะไรพี่ใต้คลิปไอสัตว์ถามนั่นแหละ
มันมาแล
โถ้
วไอ้เหี้ย
ส่วนใครที่ถามเรื่องเรื่องเพลงนะพี่จะพี่ตอบได้แค่บางเพลงนะบางเพลงมันเป็นภาษาเอ่ออ้าวโดนโดน
เหี้ยมัน ตรงกลางแตก
โอ้โห โอ้โห ตายตายอีกแล้ว
ไอ้ซาตาบินแล้วจัน
มันหลบเก่งอะ อย่าโดดอย่าโดดขอร้องอย่าโดดต่อหน้าพี่ขอร้อง เฮสัตว์นะครับผม <laughs> อ่าน
ตายโอ้
โทษ
ไอ้เหี้ย
ส่วนใครที่ขอเรื่องเพลงนะพี่ตอบได้เป็นบางคอมเมนต์นะ บางคอมเมนต์มันบางเพลงที่เขาขอมามันเป็นภาษาญี่ปุ่นภาษาจีนอะไรของเขานี่นี่แหละนะครับผมมันพิมพ์ภาษาไม่ได้นะครับผม
เอ้ยเอ้ยอะไรวะ
เออ เจ้าลืมไปแล้วหรอว่ามี
โล
offlane มาปิดหลัง
เฮ้ย โอ้ย
พวกมึงห้าวจริงๆไงปาเช็คพุ่มไปหนึ่งทีปะโถมีหน้าสติกเกอร์ไปหนึ่งทีไหมน้อง
อย่าอย่าพอแล้วอย่า
<laughs> ไอ้เชี่ยกูว่ามาเยอะว่ะ
เดี๋ยวดาร์กให้เพื่อน
อ่าเยอะจริงๆด้วยรู้ทั้งรู้นะ รู้ทั้งรู้เนี่ย โอ้โหทำซิวเหรอทำเพื่อนกูเหรอทำเพื่อนกูเหรอโดนอ่ะ มันก็โดนอ่ะบิดไปไหนน้องซาต้าเอาเช็คพุ่มเช็คพุ่มอะไรนะน้อง
เนี่ย
เฮ็ดแม่ดูมันไหลดิ
ตกเครื่องอะน้องเอามาดิมาดิ
อืมโดนดิมึงตาย
อย่าอย่าอย่าไม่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 
เอา เฮ็ดแม่
ไม่
เอา
ไม่ไหวแล้ว มาดิเพื่อนอะ
เอา เอา
ก็โดนหนักอยู่เหมือนกันอ่ะ
เอาหมด
มันก็โดนหนักอยู่เหมือนกันอ่ะ ขอ
โอ้จบกลางเลย
จบกลางเลยจบไม่ได้
ไม่โทษทีครับเพื่อน
จบได้ไหมล่ะคลิปมันเดินช้านะ
หล่อแล้วเว้ย
จบถ้าจบไม่ได้ก็ตีป้อมให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะกลับไปรีแล้ว นะเพื่อนรัก
จบไปโต
จบได้ไหมมันเกิดแล้วนะ
ไม่ได้วะ
ไม่ได้แล้วถอยมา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 ตีป้อมไม่ด้วยเนี่ย
ตัดต้า
ถอยมาเฮ้ย เฮ้ย
โอ
เอ่อเอาอีก้แล้วพระเอกอินเดียไอสัตว์ไม่ตายไม่กลับ
โอ้ตาย
เรียบร้อยครับ
โอ้อะไรตาย
เอาเอา กูว่าหมดตี้อ่ะดูทรงอ่ะ
แต่พี่ก็ยังไม่รอดอ่ะ อุ้ยไอ้ที่มันออกเลยวะน่ะ
เอา
ไอ้ที่มันออกใครอากันใครวะ
เอา ห้าว เมื่อกี้ชนะไฟเพราะพี่นะน้องพี่ไม่อยู่ในไฟมึงอย่าห้าวน้อง
มันออกกันจาน
กันฟิวไง
อ่าหมดกูว่าซิลไปกับเขาอีกอ่าดูดู
เยี่ยไปไป
กูว่าซิลไปกับเขาอีก เรียบร้อย
เออ
ทรงนั้นอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยดิเลย
เอา
ไม่อยู่
ตาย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 
ไอ้เหี้ย แบบนั้นกูปิงสองร้อย ไม่ได้การสวน
บอกแล้วมัน
แม่เพื่อนตายอ้าว
ชนะไฟเพื่ออะไรเมื่อกี้เนี่ย
ตายแล้ว
<laughs> ชนะไฟแล้วมันก็ไปตายหมด
เน็ตอะ
โต้ ลาวิว
แต่มันทำอะไรเน็ตกูเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายเลย
ขอสวยๆน้อง ส่งคันคูไปน้อง โดนใครพี่ใส่หมดอะ
ไป
โดนโดนไหม เอ้าสวยอย่างนี้สวยครับก็สวยดีครับ
อย่าเอาเว้ยเอาเว้ย
โดนอ่ะผมก็โดนหนักอยู่เหมือนกันอ่ะ
เอาเว้ย
หึก็อ้อแล้วอยู่หมดเลยฮะตัว
เรา อะไรฟอเรนดี้
มึงทำใครหึ มี โต
อย่า
อันติลาวิวเป็นเหตุสังเกตได้นะครับผม
มา
เฮ้ย ได้เหรอ เฮ้ยไม่ได้ก็ถอยแล้วเพื่อน
เอา
ชอบโตโร่ว่ะเอาเอาอย่างเดียวเลยโตโร่กู
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
สุดจัด อ่ะโอเคได้ไหม
ไม่ไปก่อนเพื่อน
เฮ้ยยังไงอะ
ตัวป้อมล่างนี่เลย
ยิงนี่ยิงยิงนี่
จบเลย
ยิงนี่ไอ้นี่
เก้าวิ
ยิงนี่สวย
โดนไปนี่นอนแล้วเพื่อน
ยัดส่งเสิร์ฟขาป้อมสวยยิงป้อมไปน้องโอเค
เออ
ไม่โจมตีแล้ว
ไป
ถอยมา
ไอ้เหี้ยเตะเกิดอีกแล้วอ่ะ
โจมตีไม่ได้เนี่ยมันเกิดแล้วเนี่ย
ไปละ
ดักเลยดักเลยเพื่อน เชื่อพี่ แล้วแล้วเองจะชนะเดี๋ยวพี่ทำร่างให้เดี๋ยวดึงมาหาพี่สักสองตัวนะเพราะว่าด้ามันมา
มึงดูกู อยู่ห้าหนึ่งบ้าง
ด้ามันมามันสู้เราไม่ได้อะ
หาเรื่องอีกเดี๋ยวหาเรื่องอีกดูดิ ได้ได้ครับได้ครับเคลียร์แบบ
เดี๋ยวพี่แบกเองไอ้น้อง
ไม่เกิดแล้วกัน
เฮ้ยมันจะตัว
เฮ้ยกูว่ามันเอาว่ะ
ตัวก็ยิงนะ
เฮ้ยพี่ว่ามันเอาว่ะ
รอจานก่อนรอจานใกล้ถึงนะ
คนมันเยอะกว่า
ไม่เอาดาบ
โอ้โหแม่งเอาจริงด้วยว่ะ
ไอ้เหี้ยเปิดครึ่งแล้ว
การเกมไม่เคยพลาด
ผมมองไม่ได้แล้วผมเอาเข้าไปก็มันก็
โดน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห
เฮ้ยได้ได้ได้นะ
หลบกระสุนหายาหลบซาต้าหลบทุกอย่างอย่างนี้ก็สวนดิครับ
เรียบร้อย
ก็สวนดิครับ
ดับเอา
นะครับผม
มาเลยน้องเลนกลางพญานาค ก็ได้ปล่อยบนว่ะไม่ทัน
พี่ทำให้หมดละ น้องจบไปเลยพวกน้องๆ
กลางเลยก็ได้จบเลย
ไปพวกลูกกระจอก
เปิดต้องนาน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบได้เปล่าพี่ขอได้ไหมที่ปิดคลิปอ่ะ
หวาหวา ดีดีไปแล้วครับตัวนี้ติวโนหนึ่ง เออเอ้ยคนก่อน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  มองก่อนคนคน
โอ้น่าจะจบว่ะคาบอ
หาบ้านเลย
คิงเนี่ยคาบอ เอ้ยว่าจะไปหล่อสักหน่อยก่อนจบบ้านมาโทษ
ลูกขายของเลยเหรอ มีของ
คือของจริงครับบอก
ก็โอเคครับสำหรับนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่นะเจอคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายรักทุกคนนะครับผม มึงหยุดอวยฟอร์เรนได้แล้วนะไอสัตว์บอกว่าหยานมันแพ้เนี่ยไอสัตว์ late game เละ
เย็ดแม่กูไม่มีพีได้ไงวะ
พี่เจอมากับตัวได้น้อง
โอ้ ให้งานเกือบปิด
บ๊ายบาย
เออไปซื้อของด้วย